สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะ ในวันนี้เนี่ยอุ้มก็จะมาสอนวิธีปั๊มผู้ติดตาม IG คนไทยล้วนกันค่ะ ซึ่งคำว่าคนไทยล้วนในที่นี้นะคะ ก็คือหมายถึงคนที่มากดติดตามเรานะคะ จะเป็นคนไทยค่ะ บัญชีมีคนเล่นจริง Account มีตัวตนจริงค่ะ แล้วก็วิธีทำนะคะก็คือง่ายเลยค่ะ ใช้แค่เพียงลิงก์ของ IG นะคะ ในการทำแล้วใช้เป็น username IG ในการเพิ่มผู้ติดตามได้ค่ะ ซึ่งการปั๊มผู้ติดตามนะคะ ก็จะมีให้เลือก 2 ประเภทนะคะ ประเภทแรกก็คือจะเป็นประเภทคนต่างชาติ ประเภทที่2นะคะ ก็จะเป็นแบบบัญชีคนไทยค่ะ ซึ่งถ้าใครอยากดูแบบบัญชีต่างชาติเนี่ย ก็สามารถกลับไปดูคลิปเก่าๆในช่อง YouTube ของเราได้เลยนะคะ เอาละค่ะ ก็ต้องบอกเลยว่าการเพิ่มผู้ติดตามนะคะทำง่ายปลอดภัยไม่ใช้รหัสผ่าน แถมยังถูกกฎ IG 100%ค่ะ คนไหนพร้อมแล้วนะคะ เราไปติดตามกันได้เลย ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
เริ่มจากนะคะเข้าไปที่โปรแกรม LINE ค่ะ กดเพิ่มเพื่อนแล้วก็พิมพ์ @ ปั๊ม IG ไทยค่ะ จากนั้นนะคะก็เริ่มเข้าสู่ขั้นตอนคุยกับแอดมินได้เลยค่ะ แอดมินนะคะก็จะส่งเกี่ยวกับรีวิวมาให้ด้วยนะคะ รีวิวจะมีทั้งสองแบบ ทั้งรีวิวแบบบัญชีคนต่างชาติ แล้วก็รีวิวบัญชีคนไทยล้วนค่ะเพื่อนๆ ก็คือเป็นระบบที่มีคุณภาพสูงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะยังมีโปรวาเลนไทน์นะคะ ซึ่งแม้ว่าจะผ่านมาแล้วแต่ก็ยังสามารถใช้ได้อยู่นะคะ ส่วนวันนี้นะคะ อุ้มก็สนใจซื้อเป็นบัญชีคนต่างชาตินะคะจำนวน 100 ฟอลค่ะ 100 ฟอลนะคะ ราคาแค่ 59 บาทเท่านั้นเองค่ะเพื่อนๆ ถูกมากๆเลยนะคะ แอดมินนะคะเขาก็จะให้รูปภาพนี้แก่เรามานะคะ เป็นรูปภาพ QR code นะคะ เอาไว้สแกนจ่ายเงินนั่นเอง เพื่อนๆก็สามารถเซฟรูปภาพนี้ลงเครื่องแล้วก็สแกนจ่ายง่ายมากๆเลยค่ะ พอเราสแกนจ่ายนะคะ ก็อย่าลืมส่งสลิปนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งโอนเนาะ แอดมินจะได้เริ่มงานให้เราทันทีเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ อุ้มจะสอนวิธีการดูชื่อ username IG ของเรา เพื่อส่งให้แอดมินทำการปั๊มฟอลนะคะ เปิดโปรแกรม IG ขึ้นมาเลยค่ะ จากนั้นนะคะไปที่หน้าโปรไฟล์กด edit profile ค่ะ มองหาคำว่า username ค่ะ ให้เรานำชื่อตรงนี้ไปส่งให้แอดมินค่ะ ก่อนเริ่มงานนะคะแอดมินก็จะส่งยอดเก่าของเราให้เราดูก่อนนะคะ ยอดเก่าของอุ้มมีอยู่ที่ 5,536 follow ค่ะ หลังจากนี้นะคะเราก็ไปรอยอดขึ้นกันเลยค่ะเพื่อนๆ ยอดเริ่มนะคะ 5,536 follow ค่ะ ตอนนี้นะคะ อุ้มกำลัง refresh หน้าจอแบบเรียลไทม์เลยนะคะ เพื่อนๆจะเห็นเลยนะคะว่ายอด follow ขยับขึ้นแล้วนะคะ เป็น 5,545 follow ค่ะ เวลามีคนมากดติดตามเรานะคะ ก็จะมี noti แจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะคะ เราสามารถกดเข้าไปดูได้ด้วยค่ะ ว่ามีใครบ้างนะคะที่มาติดตามเรานะคะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ ยอดฟอลขยับไปที่ 5,561 follow แล้วค่ะ เวลาผ่านไปแค่ 1 นาทีนะคะ ตอนนี้ยอด follow ขึ้นครบแล้วค่ะเพื่อนๆ เพราะเมื่อต้นคลิปอุ้มซื้อไปที่ 100 ฟอลนะคะ สรุปแล้วนะคะ ร้านนี้ยอดขึ้นจริงแบบไม่จกตาค่ะ แล้วก็ไม่ได้โฆษณาเกินจริงค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสำหรับคลิปการสอนปั๊มผู้ติดตาม IG คนไทยล้วน จากในคลิปนะคะจะเห็นว่าคนที่มากดติดตามเรานะคะ เป็นคนไทยจริงๆค่ะ 100% เลยเนาะผู้ติดตามนะคะ เพิ่มขึ้นจริงแบบไม่จกตาค่ะ สรุปแล้วเนี่ยร้านนี้นะคะทำได้จริงไม่ขายฝันแน่นอนค่ะ คนไหนสนใจนะคะ ก็สามารถทักไลน์ไปหาแอดมินได้เลยที่ LINE @ ปั๊ม IG ไทยค่ะ รายละเอียดต่างๆนะคะ จะขึ้นให้ดูตามด้านล่างของจอนี้เลยค่ะนะคะ ที่มองหาร้านดีๆ เชื่อถือได้ไว้ใจได้นะคะทำได้ยอดไว ขอแนะนำร้านนี้เลยค่ะ ชื่อว่าร้าน Follow for Shop ค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะ เปิดให้บริการทุกวันตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ดังนั้นเพื่อนๆว่างตอนไหนก็คือสามารถทักกันไปได้เลยค่ะ แอดมินของเขายินดีให้บริการใครนะคะที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วก็ชื่นชอบเนี่ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยค่ะ ในส่วนของวันนี้อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ในวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ